ดูก่อนดูงานดีให้ดูติดตาม ดูผลงานอ้ายเอิ้ล Channel สร้างสรรค์ ดูให้ดีว่ามีของดีอะไรกัน ครบรสเล่าร้อนเผ็ดมันอ้ายเอิ้ลจัดสรรช่องนี้ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์อีพ่ออีแม่กับฟังกันได้ สาระดีอ้ายเอิ้ลมอบให้ เอฟ ซี ทุกคน คลอดมาจากพื้นบ้านเดียวกันบ่าวหนูฝ่าฝังออกลูกเกิดผลเป็นลูกอีสานทุกคนติดตามนำนะ ช่องอ้ายเอิ้ล Channel
ฝากกดติดตามผลงานอีกช่องหนึ่งด้วยนะครับ ช่องช่างเอิ้น Channel ต่อไปงานช่างงานเครื่องเสียงต่างๆ จะไปลงที่ช่องช่างเอิ้นนะครับ ฝากติดตามด้วยครับ
สวัสดีครับเรามาอัปเดตบ้านไม้ไผ่ครับ ตอนนี้ก็ใกล้สิแล้วแล้วครับเหลือแต่หลังคาแอมพอก็เริ่มทยอยแอมแล้วแอมด้วยแอมด้วยฝาไม้ไผ่มันสิแล้วอัปเดตครับผมเป็นลงเป็นทรายก็ตีแล้วกันห้องข้างนอกก็กันแล้วนะครับเหลือหลังคากับพื้นแล้วก็ที่เหลือก็ให้พ่อเฮ็ดไปเรื่อยมันก็จะเป็นหน้าต่างครับผมจะกันเป็นหน้าต่างมันเนี่ยครับอาจจะผสมผสานใส่กระจกทางนี้ก็เป็นประตูฝาข้างบนพอก็แอมแล้วก็สิมีประตูทางนี้อีกครับตรงนี้ก็บ่เนี่ยอาจจะเป็นกระจกเบิ่งพ่อแอม
พ่อแนบฟ้าหลักฟ้าไว้เอิ้นไปพ่อรอดพ่อปั๊มหน้าไทยแล้วบ่โดนดอกเดี๋ยวข้าวเดียวนึงการใส่พอท่านอาบน้ำพอไปได้อาบน้ำอาบน้ำอีกตอกง่ายๆเลยไอ้ไทย
ตอกบ่เข้าบ่คือว่าแนวยิงแนวยิงยิงบ่เข้า
ยิงบ่ได้
เป็นหยัง
มันแหน
มา
แม็กมันยิงบ่ได้
บ่แน่นคือเก่าบ่ตอกให้ใหญ่ซี่ก่อนบ่ได้
หืม
เจาะก่อนบ่เข้า
พ่อกระจอกพอจอแล้วบ่ได้แล้วนี่ไปถึกตายไพ่ <laughs> ออกไปไพ่ผมบ่เข้าตั้งในไก่ขอนแกนสิวนั่น ใส่ขึ้น อะไร
อิฐซุมบ่สาบบ่นี่
เอ๊ะ
แนวอิน
ฉาบเนาะ ปูนฉาบเนาะ แปดลายคือกัน
ซุมนี้พ่อ <coughs> ตอกเข้าแล้วบ่
อืม จัด อันนี้
จัดให้ลายมันไปนำกัน
ว่า เฮ็ดไม้แทนนั้นปองพวง บ่ได้ ปองพวงตก ปองปองได้ หาแทนไม้บ่ได้พูดแทนไม้ไม่ได้
อืมสวนผัก หลังบ้าน ครับแอม แอมของสีนานแล้วมันจะเป็นจั่งซี้แล้วครับ กำลังสิงาม ผักอันนี้แตง เบิดอายุแล้ว ย้ายลงไป ปลูกใหม่ครับ ครับกำลังสิเป็นรูปเป็นร่าง ครับมุงหลังคาแล้วก็สิสำบายอยู่ครับ เพราะว่า ฝนตก มาก็เปียกเบิดครับเพราะว่าเรารื้ออันเก่าออก ครับฝาที่เตรียมไว้ ครับหลายฝาอยู่ นี่ครับก็เฮ็ดต่อมาฮอดพี้แล้ว ที่ได้ม้างหลังคาออกเพราะว่ามัน ยาวมาฮอดพี้ครับห้องอีกห้องหนึ่ง ก็ต้องรื้อหลังคาออกเราก็สิได้ไปซื้อหลังคามามุงครับมื้อนี้ ก็สิเบิดเงินพอดี ไปหาใหม่ครับ กระทั่งแอ้มแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็แอ้มตรงนี้แล้ว ถือว่าสวยงาม น่าสิโดดเด่นครับ
เอิ้นไปเอาข้าวเดียวบ่ไกลดอกถ้าเฮ็ดเวียกก็เอิ้นไปเอา กลับไปกลับมาบ่โดนดอกสามไทยนึง ผมไม่กันมุ่งไงก็เลยกลับมา เส้นไหน เป็นเสีย ข้าวเดีย บ่ได้มาไว้จักแผ่นเลย ฮะ บ่ได้มาไว้จักใบ พอหาแล้วบ่มี ไปยากก็พ่อมา เดี๋ยวโดนเนาะ
โอเคครับผม อันนี้เราก็ได้ทำการสั่งสังกะสีครับผม สั่งหลังคาสนุกก็แม่นสังกะสีครับพี่เซลเพิ่น
เซี่ยวสวยเซี่ยวสวย
<laughs> ครับ เพิ่นมาถึงบ้านนะครับเพิ่นมาเบิ่งหน้างานเองเลยครับ ของบริษัทนะครับ
เออร้านสอเจริญการค้าสีธาตุค่ะ
อ๋อครับผมเบิด
มาเปิด สาขาอยู่ที่สามหมอค่ะ ได้ประมาณสองปีแล้ว
ครับ
ค่ะ แต่ที่สามหมอก็จะเป็น ซี แพ็ค
ครับ อันนี้บริการราคาพิเศษบ่ครับ
ใช่แล้วค่ะ
คันผู้ใดสนใจอยากได้นะครับ
ก็ โทรมาเบอร์นี้ได้เลยค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสามหนึ่ง ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า ค่ะ หรือติดต่อผ่านน้องเอิญก็ได้ค่ะ
ครับผม โอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรอเบิ่งเขาเจ้าสิมาส่งมื้ออื่นครับผม แต่ว่าตอนนี้ครับ จ่ายเงินไปแล้วเหลืออยู่เศร้ากว่าบาทนี่แหละ นะครับผมเบิดแล้วครับหาใส่ใหม่ครับ โอเคครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมก็สิอัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยครับการสร้างบ้านไม้ไผ่